ประเด็นนี้สำคัญมากครับแอดอยากทราบเรื่องการโอนเงินเข้าบัญชีแตงโมเป็นจำนวนหลายครั้งค่ะถ้าถึงวันนั้นนะครับตามันจะเหลือกนะครับหรือเรียกโทษอันเนี้ยมันเป็นข้อมูลที่สำคัญมากข้อมูลที่สำคัญก็คือว่าอะไรครับมีการแจ้งว่าน้องแตงโมตกเรือถูกต้องไหมมีการแจ้งว่าน้องแตงโมตกเรือทั้งหมดเนี่ยในเรือมีทั้งหมด6คนรวมน้องแตงโมด้วย มีการแจ้งว่าน้องแตงโมตกเรือมันต้องมี5คนไม่ใช่เหรอครับมันต้องเหลือ5คนแต่การที่เรือเนี่ยนับเวลา 23.20 เนี่ยเทียบท่าที่พิบูลสงครามรอบที่1เนี่ย ทำไมมันถึงมีแค่4คน ย้ำทำไมถึงมีแค่4คน อ้าวแล้วอีกคนหายไปไหน ตกไป2คนเลย หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นเวลา 23.23 เนี่ยก็คือแค่3นาทีออกจากท่าพิบูลไป นะครับ ออกจากท่าพิบูลไป นะเวลา 23.48 เนี่ยเทียบท่าพิบูลอีกครั้งหนึ่ง ห่างไปอีก15นาที นะครับมาเทียบท่าพิบูลอีกครั้งหนึ่ง รอบ2รอบนี้มี5คน รอบนี้มี5คน 23.58 เนี่ยสัญญาณโทรลงน้ำ สัญญาณโทรศัพท์ของน้องแตงโมลงน้ำ24ก็คือเที่ยงคืนกับ9นาทีเนี่ย จ๊อบลงเจ็ตสกีไปกับบอล NBC นะ เที่ยงคืนกับ20นาทีออกจากท่าพิบูลแล้วกลับอู่เลย เที่ยงคืนกับ3นาที34นาทีวนหน้าวัดค้างคาว1รอบ เที่ยงคืนกับ23นาทีกติกกับโรเบิร์ตขอเข้าห้องน้ำ เที่ยงคืนกับ48นาทีกติกกับโรเบิร์ตนั่งแก๊ปกับ NBC ใครหายไปพี่เอก เดี๋ยวให้ดูนะครับ รอบแรกอย่างที่ผมบอกว่ารอบแรกเนี่ยเรือเทียบท่าเวลา 23:20 น.ซึ่งตำรวจเขาบอกว่ามีการแจ้งว่าน้องตกเวลา 22:34 น.10 กู้ภัยมาถึงตั้งแต่ยังไม่ถึง5นาที แต่แทนที่จะมาให้ข้อมูลกับกู้ภัย ไม่ให้ข้อมูลกับกู้ภัยลอยลำวนอยู่งั้นลอยลำไม่รู้จะลอยทำพ่องหรือยังไงไม่รู้นะ หรือจะลอยหาอะไรไม่รู้อะหรือลอยอะไรไม่รู้ลอยอยู่งั้นอะ จนเวลา 23 นาฬิกากับ20นาทีอะเทียบท่ารอบแรกมีอยู่4คน นี่ครับ4คน เห็นป่ะมีทั้งหมด4คน มี4คน เห็นไหมครับมีทั้งหมด4คนนี่คือรอบแรก4คน คนที่หายไป คือใครครับ นี่ครับ4คน นี่นะครับ รอบแรกเวลา 23:20 น.เรือเทียบท่าพิบูลครั้งแรก นะครับเรือเทียบท่าพิบูลครั้งแรกมีอยู่แค่4คน ในนั้นก็มี1คือโรเบิร์ต2คือกติก3คือปอ4คือแซน มีแค่4คน คนที่ชื่อจ๊อบหายไป คำถามคือ ทำไม ไม่มาพร้อมกัน5คน หายไปไหน1คน นะครับนี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับเห็นป่ะ ที่ลูกศรชี้ทั้งหมด เห็นป่ะ หายไป1คนจริงๆแล้ว แจ้งว่าน้องตกแล้วทุกคนวนหากันอยู่ก็ต้องอยู่ในเรือทั้งหมดทั้ง5คนนี่ครับทำไมหายไป4คนทนายกุ้งเคยแนะให้น้องปอเช่ไปสอบถามบ้านที่กตและโรเบิร์ตไปขอเข้าห้องน้ำ เสร็จแล้วนะครับอย่างที่บอกว่าเวลา 22 จุดนะครับ 23.20 เนี่ยเทียบท่า1รอบนะครับมีแค่เพียงแค่4คน หลังจากนั้นนะครับ3นาทีเนี่ยก็ออกจากท่าพิบูลไป ออกจากท่าพิบูลไปอีก นะครับกลับเข้ามาอีกทีหนึ่งเวลา 23:48 น.ก็คือออกไปประมาณ15นาทีเทียบท่าพิบูลรอบที่2คราวนี้มีกี่คนรู้ป่ะมี5คน นี่ครับ เทียบท่าพิบูลรอบที่2มี5คน เห็นไหม มี5คน มี5คน รูปที่เมื่อวานที่เราดูกันอยู่เนี่ยนะครับว่าวงสีแดงๆเนี่ยวงสีแดงเนี่ยมันเป็นเสื้อหรือเปล่าแต่เนี่ยจะมี5คนเพราะอะไรครับนี่ครับอันนี้คือ ที่ยืนอยู่หัวเรืออันนี้คือจ๊อบ เพิ่งจะมา แล้วรอบแรกอะ รอบแรกที่เข้าไปที่ท่าพิบูลเวลา 23.20 น่ะ หายไปไหน แต่พอเวลา 23.48 กลับมาพร้อมกัน ประเด็นเนี้ย เจ้าหน้าที่ตำรวจ มีการตรวจสอบไหมมีการตั้งคำถามไหมมีการตั้งข้อพิรุธไหม แล้วก็เวลานะครับเวลา 22.34.10 เนี่ยที่บอกว่าน้องตกเนี่ยแต่ทำไมเวลา 22.59 เนี่ย เรือจอดอยู่ที่ท่าทราย นะครับหจก.พิบูลพัฒน์เนี่ยจอดทำไม จอดเป็นเวลาทั้งหมดประมาณ5นาที จอดทำไม นะครับหลังจากนั้นเวลา 23:19 น.โทรศัพท์ของน้องแตงโมซึ่งจริงๆแล้วต้องอยู่ในเรือ ใช่ไหมโทรศัพท์ของน้องแตงโมต้องอยู่ในเรือแต่โทรศัพท์ของน้องแตงโมเนี่ย มันเปิดที่ท่าพิบูลได้อย่างไร มีการตรวจสอบเรื่องนี้ไหม มีการตรวจสอบเรื่องนี้ไหม ว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่า โทรศัพท์มือถือของน้องแตงโมถ้าเกิดว่าน้องโทรศัพท์มือถือน้องแตงโมไม่ได้ตกไปก็ต้องอยู่ในเรือ แล้วทำไมมันถึงโผล่ เวลา 23.19 มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือน้องแตงโมโผล่ที่ท่าพิบูลแล้วเรือก็เข้าเทียบท่าทันทีเวลา 23:20 น.แต่คนบนเรือ มีแค่4 คน ต้องดูภาพถามอาจารย์ปานเทพอีก เขาเห็นพี่เอกวิเคราะห์เก่งฉลาดเป็นคนดีมีน้ำใจที่ตรงเขาเลยอิจฉาพี่เอกค่ะหนูเป็นกำลังใจให้พี่เอกติดตาม ต้องดูภาพ ถามอาจารย์ปานเทพอีกลองไปถามดูครับ แต่นี่คือข้อมูลที่ผมบอกเลยครับพอเราไล่เรียงไทม์ไลน์แบบนี้ มันเห็นได้ชัด ว่ามันมีความผิดปกติ ถ้ามีความผิดปกติ เจ้าหน้าที่มีการตรวจสอบไทม์ไลน์นี้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น นะ เวลา 22.34.10 ที่เจ้าหน้าที่บอกว่าตกเนี่ยหลังจากตกแล้ว ทำไมเวลา 22.59 เรือต้องจอดที่ท่าทรายเนี่ยหจก.พูนวิพัฒน์เนี่ย เป็นเวลา5 นาที สัญญาณมือถือมาก่อนเรือเทียบ ถูกต้องครับสัญญาณมือถือเนี่ยนะเปิดขึ้นเวลา 23:19 น.เปิดขึ้นเวลา 23:19 น.ที่ท่านะบนท่าน้ำนะ แล้วเวลา 23 นาฬิกากับ 20 นาทีเนี่ย เรือเทียบท่าพิบูลครั้งแรกแล้วมีแค่4 คน หายไป1นี่คือตอนเทียบครั้งแรก เทียบท่าครั้งแรก มีอยู่4 คน เนี่ย มีอยู่4 คน มีโรเบิร์ตมีกติกมีปอมีแซน แต่พอเทียบครั้งที่2 23.48 มีครบ5 คน มีครบ5 คน แล้วรอบแรกหายไปไหนล่ะ เป็นไปได้ไหมที่อีกคนนึงเนี่ยอยู่ตรงท่าทราย อยู่ ตรงท่าทราย แต่พอดี ติดต่อเรื่องต้องการมารับโทรศัพท์หรือเปล่าก็เลยต้องรีบมาเอาโทรศัพท์ก่อนหลังจากรับโทรศัพท์เสร็จก็ออกไปเลยทันที นะเพราะใช้เวลา3 นาทีเอง ลองดูไทม์ไลน์ดีๆนะ 22.59 เรือจอดที่ท่าทรายหจก.พิบูลพัฒน์ 23.04 เรือออกจากท่าทราย เรือออกจากท่าทรายวิ่งมาเนี่ยนะ สัญญาณโทรศัพท์นับ10 19 19 23.19 เนี่ยห่างกัน15 นาทีพอดีเป๊ะเลย จากท่าทรายนะครับมาที่ท่าพิบูลประมาณ15 นาทีเพราะเวลา 23.19 สัญญาณโทรศัพท์เกิดขึ้นเรือมาถึงเวลา 23.20 มา15 นาที แต่มีแค่4 คน หลังจากนั้นเวลา 23.23 3 นาทีเรือออกจากท่า แล้วก็กลับมาเทียบท่าอีกทีหนึ่ง15 นาที หลังจากนั้นกลับมาเทียบท่าอีก ไม่ใช่15ดิ25 นาที โทษทีไม่ใช่15ครับ25 นาที นะ หนึ่งคือเรือจอดที่ท่าทรายหจก.พิบูลคัด 22.59 23.04 เรือออกจากท่าทราย สัญญาณโทรศัพท์โผล่ขึ้นที่ท่าพิบูลเนี่ย 23.19 23.20 เรือเทียบท่าพิบูลหนึ่งมีแค่5 คนเท่ากับว่าวันนี้จากท่าทรายออกจากท่าทรายมาถึงท่าพิบูลเนี่ย16 นาที แต่พอออกจากท่าพิบูล ไปเนี่ย แล้วกลับมาเทียบรอบ2เนี่ย เวลา25 นาทีไปกับท่าทราย เวลาประมาณนี้หรือเปล่า ไปกับท่าทรายเวลาประมาณนี้หรือเปล่า อันนี้ผมแค่สงสัยนะผมแค่สงสัยเฉยๆนะ ที่ขี่เจ็ตสกีเวลาฟังดีๆนะครับที่จ๊อบนั่งเจ็ตสกีเวลา เที่ยงคืนกับ9 นาทีครับ เที่ยงคืนกับ9 นาทีที่นั่งเจ็ตสกีออกไปกับบอล แต่เวลาที่หายไปอ่ะหายไปครั้งแรกอ่ะมีแค่4 คนจ๊อบหายไปครั้งแรกนะเวลา 23.20 ไม่ใช่ขี่เรือ ไปกับ บอลเพราะขี่เรือไปกับบอลเป็นเวลาเที่ยงคืนกับ9 นาที สัญญาณโทรศัพท์เปิดที่ท่าพิบูล 23.19 และ 23.58 สัญญาณโทรศัพท์นับไปทางน้ำนับ on the way ไปขึ้นที่ท่าน้ำนนท์เวลา 1:05 นถึงเวลา 3:04 น.
สวัสดีครับคุณเอกติดตามชมกันทุกวัน นะร่วมเป็นกำลังใจคดีน้องแตงโมได้รับความยุติธรรมอันเนี้ยผมบอกเลยครับ ประเด็นนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยมีการตรวจสอบหรือเปล่า ดูแล้วมันมีอะไรเป็นพิรุธอะดูแล้วมันผิดปกติอะ